ไฟยังไม่ลุกเอากาบมะพร้าวใส่ ควันขโมงเลย รูข้างล่าง แล้วก็รูน้ำส้มควันไม้ ควันจากกาบมะพร้าวมันออกมาแล้ว ควันขาวๆหายไปแล้ว เป็นควันดำ เมื่อกี้ไฟลุกขึ้นมา การลุกไหม้ที่ไม่สมบูรณ์อยู่ ควันที่ไม่สมบูรณ์ พัดลมเป่าช่วยนิดหน่อย มันไม่มีพัดลมเป่าข้างล่าง ไม่ได้เอาสายไฟมา อันนี้เป็นควัน ว้าว โอ้โห ดินหัวเตาพังลงไปหมดเลยหล่อเอ้ย